รายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับดร.อัมพรพินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จะมาร่วมพูดคุยและอัปเดตข้อมูลข่าวสารในช่วงเลขาธิการกพฐพบเพื่อนครู และพบกับดร.เกศทิพย์สุภวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและคณะที่จะมาร่วมพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ในตอนที่ สาม ที่มีชื่อว่า การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรม การมีจิตสาธารณะและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และในช่วงแจ้งข้อราชการจากสพฐ ท่านจะได้พบกับกิจกรรมดีมีสาระมากมายอาทิเช่น โครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน ของสำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง เด็กเหนือรักถิ่น สืบศิลป์หัตถกรรม เทคโนโลยีก้าวล้ำ นำภูมิปัญญาสู่สากล ท่านสามารถร่วมติดตามรับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ